ล่าสุดจากกลุ่มออยศรีและผองเผือกเฟรนส์ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ไว้ว่า พี่สาวน้องไม่ได้บอกอะไรกับผู้สื่อข่าวในประเด็นที่ว่า ในเมื่อไม่ได้หลับแล้วเห็นว่าใครอุ้มน้องหรือเปล่า ในเมื่อน้องไม่ได้พูดกับสื่อ สื่อก็ไม่มีข้อมูลในประเด็นนี้มานำเสนอต่อ แม่ยังเคยบอกว่าประเด็นนี้ให้การตำรวจไปแล้ว ที่สงสัยคือ แล้วแม่กังวลอะไรจึงไม่ให้สื่อสัมภาษณ์พี่สาวน้องอีกเลย โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า กลัวความจริงจะออกจากปากพี่สาวมั้ง แล้วทำไมตำรวจคือเงียบแท้ เราก็ลุ้นไปด้วยทุกวันว่าจะมีการแถลงข่าวอะไรบ้าง นี่ มิดชิดไปเลย แม่บอกคำเดียวให้การตำรวจไปแล้วอย่าถามนะ นางจะบอกคำเดียว และสงสัยตำรวจคงจะมีอะไรจะรายงานผู้สูญเสีย ทำกับนางเป็นผู้พิเศษคนเดียว ขืนปล่อยให้สัมภาษณ์ก็กลัวความจะแตกนะสิ นี่แหละครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ผมได้ยินมาว่าเจ้าหน้าที่ขอสอบปากคำเด็กไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงแต่เพิ่งจะมาให้วิชาชีพเขามามีส่วน ก็ตอนมีออกข่าวนี่แหละครับ ตอนนั้นไม่รู้เด็กพูดว่าอะไร เบื่อแม่สั่งให้โกหกอะไร แม่เสี้ยมน้องหรือเปล่านะ เสี้ยมให้เห็นใครกันนะ ภาวนาให้ดิ้งพูดความจริง ล่าสุดจากกลุ่มของออยศรีและผองเผือกเฟรนส์ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ไว้ว่า นิทานบ้านกกแล้วกอดจะจบแล้วครับ โดนฟาดเรียบ อาจจะเร็วกว่าที่คาดจากปลายเดือน เป็นกลางกลางเดือน Game's Over จบทฤษฎีสมคบคิดอะหรือว่าพรุ่งนี้ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ฟาดมาเลยรอโคตรนาน อะหรืออะหรือ มาแบบนี้อีกแล้ว ถ้าสมคบคิดก็คงโดนฟาดหมด อะหรือว่าร่วง เอาจริงๆเถอะ รอนานแล้วนะ สั้นๆ ผมคำเดิมจะกลางเดือนปลายเดือนหรือต้นตุลาคดีนี้ ตำรวจจับได้แน่นอนเด็กตายทั้งคนภาษีเท่าไหร่ ใครจะยอมครับ กฎหมายอาจช้าแต่น้องชมพู่ได้รับความยุติธรรมแน่นอนฮะ ผมเชียร์ตำรวจช่วยชมพู่นะครับ อย่าบอกว่าพรุ่งนี้เลยครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มันไม่มีในปัจจุบัน ระบุวันไว้เลยดีกว่า จับสักทีเถอะ เอาให้ครบทุกคนเลยนะ ขอให้จับมันได้สักทีเถอะ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาอะนะผองเผือก ถามจริงขอบคุณครับ ที่จบสักทีเหมือนกินของหวานชอบแค่ไหนแต่เลี่ยนแล้วครับ ดูข่าวในอมรินทร์ท่านแลมโบ้บอกผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มเลยค่ะ ไม่ต้องคิดนะ น่าจะเดาออกดีใจด้วยนะคะ ฟาดเรียบแสดงเก่งเกิน ขอให้จับทั้งขโยงได้เลยนะคะ ข้อหาสมรู้ร่วมคิด อย่าจับแพะนะ ไม่เอา อยากได้คนที่ทำจริง เลวจริงๆค่ะ จับยกกลุ่มประหารยกแก๊งเลยจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก ร่วมกระบวนการตลอดชีวิตคนทำให้น้องตายประหารชีวิต งบประมาณแผ่นดินปาไปกี่ล้านสร้างความแตกแยก ใครที่ทำน้องขอให้ตายไปกับน้องทีเถอะ กฎหมายช้า กฎแห่งกรรมเร็วดีรอตามค่ะ ล่าสุด งานนี้ครูปรีชาแต่งตัวรอเป็นพระเอก MV ให้ลุงพล เพลงความจริงคือความจริง หลังจากที่สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้มีการปล่อยโฆษณารณรงค์การเลือกตั้งท้องถิ่นที่มีครูปรีชาใคร่ครวญคู่กรณีคดีหวย 30 ล้านบาท เป็นนักแสดงหลัก ลงเผยแพร่ผ่านทางช่องทาง YouTube ซึ่งหลังจากที่ลงเผยแพร่ได้รับความสนใจอย่างมาก และเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหลากหลาย จนล่าสุดสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้ตัดสินใจลบคลิปวิดีโอสำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ 3 กันยายน ครูปรีชาเปิดใจว่าการถ่ายทำโฆษณาการเลือกตั้งท้องถิ่นดังกล่าวได้รับการติดต่อจากทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีให้ร่วมแสดงในการรณรงค์ให้ความรู้กฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่นในชื่อการเลือกตั้งไม่ใช่การเสี่ยงโชค ซึ่งความยาวประมาณ 2 นาที ถ่ายทำกันที่บ้านหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งหลังจากได้รับการติดต่อตนได้พิจารณาเนื้อหาของโฆษณาดังกล่าว พบมีเนื้อหาและวัตถุประสงค์ที่มุ่งเน้นการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่นให้กับประชาชน ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีและมีประโยชน์ต่อสังคม จึงตัดสินใจตอบรับแสดงและไม่เรียกรับค่าตัวใดๆจากกกต.เพราะถือว่าการทำสิ่งดีๆให้กับสังคมครูปรีชายังเปิดเผยถึงชีวิตในปัจจุบันว่านอกจากการสอนหนังสือตามปกติแล้ว ขณะนี้มีบริษัทเพลงติดต่อให้ตนรับงานแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลงของลุงพล ในชื่อเพลงว่าความจริงคือความจริง ซึ่งจะมีเนื้อหาเรื่องราวที่เกี่ยวกับความจริงคือความจริงที่ตนจะรับหน้าที่ถ่ายทอดออกมาโดยคิวถ่ายทำจะเริ่มประมาณปลายเดือนกันยายนนี้ นอกจากการรับแสดงมิวสิกวิดีโอของลุงพลแล้ว ยังมีค่ายเพลงติดต่อให้ตนไปร้องเพลงด้วย โดยคนที่แต่งเพลงให้ตนร้อง คือคนเดียวกับที่แต่งเพลงให้กับลุงพล ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเรียบเรียงดนตรีและเตรียมที่จะให้ตนเข้าไปทดลองร้อง ล่าสุดจากเพจของคุณออยศรีและผองเผือกได้โพสต์ข้อความ เกี่ยวกับคดีไว้ว่า การพูดบิดไปมาหน้าสื่อไม่มีความผิดฐานเป็นพยานเท็จ หรือให้ปากคำเท็จ ทุกอย่างมันสำคัญที่ทุกคนบอกตำรวจว่าอะไร แต่เรื่องการพูดให้มันกลับไปมาหน้าสื่อ คือการตีให้สื่อสนใจกกอกเอาไว้ตลอดเวลาเท่านั้น คนที่นั่นไม่ได้ใส่ๆเหมือนชาวบ้านทั่วไปสักนิด ส่วนตัวที่ยังรออยู่ตรงนี้เพราะอยากให้คนร้ายโดนลงโทษเพียงเท่านั้น ผลประโยชน์ที่ตามมาของชาวกกอก ไม่ต้องพูดว่าคนให้เต็มใจอย่าเผือกค่ะ คือเราเผือกและเราพูดถึงทุกคน ทุกฝ่าย ชื่อเสียงหรือชื่อเสียก็ช่างแต่มันได้ชื่อ เป็นแหล่งที่รู้จักทั้งคนบริสุทธิ์อยากไป คนเทาๆมืดๆอยากเข้าหา โฆษณาทุกกรณีผ่านสื่อแบบเนียนๆ โดยไม่ต้องเสียอะไรนอกจากเสียเด็กคนหนึ่งไป แต่พูดถึงว่าผลประโยชน์ทั้งหมดที่คนกกอกได้รับเป็นผลพวงจากการทำคดีนี้ให้สับสนมีแต่คนโกหก กลับไปกลับมาไม่มีใครพูดตรงกันทำให้คนสนใจ อยากเห็นบทสรุป ยิ่งอยากเห็นยิ่งเห็นข้อขัดแย้งของการให้ข่าวจากแต่ละปาก สร้างความสับสนให้สังคมตลอดเวลา เป็นจิตวิทย์ขั้นสูงหรือเปล่า คนถึงได้สนใจขนาดนี้ กลับไม่ได้ไปถึง มีแต่ยืนหนึ่งคือผลประโยชน์ เชื่อว่ามีคนเบื่อข่าวนี้มาก เพียงแต่อยากรู้ว่าใครทำ ใครคือคนร้าย เราก็เช่นกัน ยิ่งอยากรู้ยิ่งต้องมานั่งฟังคนพูดไม่ตรงกัน มันก็ทั้งหมดทุกคนนั่นล่ะ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ผลประโยชน์ร่วมลงหมู่บ้านนะ แล้วแต่ว่าดราม่าตกลงที่ใครมากน้อย ใครจะดึงดราม่าดึงเกมได้ดีกว่า อาจจะมีกองกลางอยู่ตรงไหนของเบื้องหลัง ทุกคนถึงได้ขยันสัมภาษณ์กันกลับไปมา คดีนี้ผมไม่โทษสื่อหรอกครับ แต่ที่มาถึงณจุดๆนี้ได้ก็เพราะตำรวจอย่างเดียวเลย ยังสงสัยจนถึงวันนี้ว่าตำรวจไม่มีปากหรืออย่างไร เบื่อแบบสุดๆค่ะ แต่อยากเห็นคนร้ายโดนจับ ตอนนี้บอกเลยนะว่าใครออกมาให้ข่าวอะไรไม่ค่อยจะสนใจแล้ว ถ้าสนใจก็ตรงเอามาคิดย้อนแย้งกับคำสัมภาษณ์เก่าๆนั่นแหละ รอตำรวจสรุปคดีจะจับคนร้ายเลย ตอนนี้ไม่ให้ค่าตัวละครพวกนี้เลยสนใจตรงที่เจ้าหน้าที่จะทำยังไงกับคนร้าย เมื่อจับได้เท่านั้นเอง จับได้ขอโทษประหารนะ ขอแบบไม่มีลดโทษส่วนพยาน ธงพยานเท็จตอนให้ปากคำ ทำให้ตำรวจเขวขอให้โดนให้หมด เสียงบประมาณแผ่นดินสาธุสาธุ รอแค่ชาวเน็ตเบื่อเองคดีน้อง แต่เบี่ยงเบนเน้นข่าวบันเทิงแทนเพื่อกลบข่าวน้องเพราะตอนวางแผนแรกไม่ได้กะให้ยาวแบบนี้ ตอนแรกถ้าชาวเน็ตเห็นด้วยว่าเป็นคนบ้าทำก็จบ จะเป็นไปได้ไหมถ้าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ถูกวางแผนไว้ตั้งแต่แรก โดยการร่วมมือของทุกคนเน้นว่าทุกคนในครอบครัว รวมครอบครัวป้าแตน เพื่อประโยชน์ตามมาหลายๆอย่าง จึงเหมือนมีสตอรี่ให้เราได้ติดตาม โดยเริ่มจากที่แม่ให้สัมภาษณ์ออกสื่อว่าสงสัยลุงพล ทั้งที่แม่ควรเก็บความสงสัยนั้นไว้ แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ การก่อติดสถานการณ์เพื่อไม่ให้คดีเงียบ เพราะมีแววว่าจะเงียบ ที่ผ่านมาตำรวจก็ทำแบบเงียบๆ และก็จะดูเงียบต่อไป พอมีดราม่าขึ้นมาตำรวจก็ขยับนิด รถติดหล่มหน่อยบอก บิ๊กตำรวจลงมาดูเองแล้วก็เงียบ ก็คงจะเงียบๆอีกยาว ถ้าไม่มีดราม่าอะไร เดี๋ยวคนก็เบื่อกันไปเอง เอาจริงๆนะ ตอนน้องหายใหม่ๆ ชาวบ้านให้สัมภาษณ์แบบการพูดจาบ้านๆใสๆ แต่พอนานๆไปไม่ใช่ละ ดูมีเล่ห์เพทุบาย เหลี่ยมจัดกันทั้งนั้น แล้วจะจำได้ไหมว่าให้การกับตำรวจไว้ว่าไงบ้าง เวลาขึ้นศาลพูดให้เหมือนเด้อทุกคำ